เหมือนเดิมครับตัวนี้ ตัวเล็กครับผม นี่ครับผม หืม ไอ้ป๊อกอีกแน่ๆเลย ไอ้ป๊อกอีกแน่ๆเลย เหมือนเดิมครับตัวนี้ ตัวเล็กครับผม ตัวไม่ใหญ่ อันนี้กัดเป็น ตัวที่สามวันนี้ครับผม โอ้อันนี้ทะลุลูกตาเลยครับผม สักครู่นะครับ เสียเบ็ด นี่ครับผม กบยางคอมโบสีดำนะครับกับหมายบัวบัวอย่างนี้ครับ วันนี้ก็แต้มที่สองตัวนี้ก็น่าจะปล่อยเหมือนเดิมครับตัวไม่ใหญ่ครับ ยังมีโอกาสโตได้อีกเยอะครับผม โอเคครับฝากไว้ด้วยครับตัวนี้ วิ่งมากัดในป่าบัวสุดยอดครับเหยื่อคอมโบตัวสีดำครับผม เดี๋ยวตัวนี้ขออนุญาตปลดสักครู่นะครับ เอ้ย อืม ตัวนี้ปล่อยครับตาแกบอดไป เป็นไรครับยังเหลือข้างหนึ่ง อืม โอเคครับสุดยอดครับผม ฝากไว้ด้วยครับ